คำถามเปลี่ยนชีวิตเด็กๆคะเอ๊ะ คำถามแบบไหนนะที่จะเปลี่ยนชีวิตของคน สวรรค์ไปทางไหนนะ พระเจ้ามีจริงหรือเปล่า หรือว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยในโลกนี้ หรือเราเป็นใคร อยู่ในโลกนี้ เด็กๆคะมีคำถามมากมายที่เปลี่ยนชีวิตของคนใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้นะคะเด็กๆมาดูกันว่าพระเยซูคริสต์ทรงถามอะไรกับเปโตรและเปลี่ยนชีวิตของเขา
เช้าวันนี้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะน้องๆ ด้วยบทเพลงฉันรักคุณด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าค่ะ ให้เราปรบมือด้วยกัน ฉันรักคุณ ด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณ ด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณ ราศีของพระเป็นเจ้า ฉันรักคุณ ด้วยความรักของพระเจ้า เราจะร้องอีกรอบหนึ่งและทำท่าความรักให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ฉันรักคุณ ด้วยความรักของพระเจ้า ฉันรักคุณ ด้วยความรักของพระเจ้า ฉันเห็นภายในคุณ ราศีของพระเป็นเจ้า ฉันรักคุณ ด้วยความรักของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ เราขอบคุณพระองค์ สำหรับความรักของพระเจ้าที่มอบให้กับเรา และเราเองก็รักพระองค์เช่นเดียวกัน เมื่อพระเจ้าทรงถามเรา ว่าเรารักพระองค์ไหม เราจะตอบ ด้วยสุดหัวใจของเราว่า เรารักพระองค์เช่นเดียวกัน ฮาเลลูยา ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่น ไร เคยคิดไหม เคยไหม และจะในวันนี้ นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถามเราทุกๆคน เรา จะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และ จะรักและจะ ภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และ จะรัก และจะ ภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระอ ค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้า จะรักพระองค์ ฮาเลลูยาข้าพระองค์รักพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ด้วยสุดใจสุดจิตสุดกำลังสุดความคิด ข้าแต่พระเจ้าเวลานี้เราจะเอามือวางที่ใจพระองค์เจ้า และบอกพระองค์ว่ารักพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา และเราเองก็จะรักพระองค์เสมอไปพระเจ้า ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นพระองค์เจ้า เราจะรักพระองค์และมีชีวิตอยู่เพื่อปฏิบัติรับใช้และประกาศเรื่องราวของพระองค์เสมอไป เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้อท่องจำสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆให้เรา ตรึงอ่านพร้อมกันนะคะพร้อมแล้ว1 2 3องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ยอห์นบทที่21ข้อที่15เก่งค่ะเด็กๆคะให้เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมแล้วไปด้วยกันค่ะ1 2 3องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ยอห์นบทที่21ข้อที่15ค่ะเก่งค่ะเด็กๆแต่ครูหวานมีท่านะคะที่จะทำให้เด็กๆได้จำแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆทำตามครูหวานนะคะให้เราพูดไปพร้อมกันด้วยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ1 2 3องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์ รักพระองค์ค่ะ ยอห์นบทที่21ข้อที่15ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆให้เราพูดกันอีกครั้งหนึ่งและทำท่าพร้อมกันนะคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ1 2 3องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ ยอห์นบทที่ 21 ข้อที่ 15 ค่ะ เด็กๆคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะพระเจ้าทรงรู้นะคะว่าเราน่ะรักพระองค์นะคะให้เด็กๆนะคะฝึกที่จะท่องจำกันมานะคะถ้าเด็กๆท่องได้และทำท่าได้ส่งมานะคะครูจะมีรางวัลให้คนละ5คูปองเลยนะคะ หวังว่าจะได้รับทิปจากเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆอาทิตย์นี้ก็พบกับครูหวาอีกนะคะ อาทิตย์นี้ครูหวาก็จะมาแบ่งปันเรื่องของพระเยซูคริสต์ทรงถามเปโตรและเป็นคำถามที่เปลี่ยนชีวิตของเปโตรนะคะเด็กๆให้เรามาดูกันนะคะว่าคำถามอะไรของพระเยซูนะที่ทำให้ชีวิตของเปโตรนั้นเปลี่ยนไปค่ะ ครั้งที่แล้วที่ครูสอนเรื่องของเปโตรก็คืออะไรคะการจับปลาใช่ไหมคะเขาจับคนเหมือนดังจับปลาเลยใช่ไหมคะแล้วเขาก็ตัดสินใจอะไรคะติดตามพระเยซูคริสต์ไปเนาะแล้วเขาก็ติดตามพระเยซูคริสต์ไปนะคะ พระเยซูคริสต์ก็เป็นไงคะพูดเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ประกาศข่าวประเสริฐรักษาโรคขับผีช่วยเหลือผู้คนมากมายเลยนะคะจนกระทั่งพระเยซูคริสต์ก็ถูกจับนะคะแล้วก็ตรึงที่กางเขนแล้วก็3วันผ่านไปพระเยซูคริสต์ก็ฟื้นคืนพระชนนะคะแล้วพระองค์ก็มาปรากฏกับพวกสาวกนะคะตอนนั้นนะคะเปโตรนะคะเขาก็ได้พูดกับเพื่อนๆนะคะว่า นี่พวกเรา เราไปจับปลากันเถอะ พวกเพื่อนๆก็บอกว่า โอ้ไปสิฉันไปด้วยฉันก็จะไป ฉันก็จะไปฉันไปด้วยเพื่อนๆของเปโตรนะคะก็จะไปกับเขาด้วยพวกเขาก็รวมตัวกันแล้วก็กลับไปเป็นชาวประมงนะคะออกไปจับปลากันค่ะเด็กๆคะพวกเขาออกไปจับปลาทั้งคืน ก็ไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่งเลย เด็กๆคุ้นๆไหมคะ นะเหมือนกับเมื่อก่อนเลยที่ยังไม่ได้ติดตามพระเยซูคริสต์เขาก็ไปจับปลาแล้วก็ไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่งเหมือนกัน วันนี้เขาก็จับไม่ได้เลย และพระเยซูคริสต์นะคะก็เสด็จมาที่ทะเล เบเลียสนี้นะคะเด็กๆค่ะแล้วเมื่อพวกเขาจับไม่ได้พระเยซูมองเห็นพวกเขาก็เลยตะโกนเรียกเขา ซีโมนเปโตร จับปลาได้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าจับปลาไม่ได้เลย แล้วพระเยซูก็บอกกับเขาว่า งั้นก็หย่อนอวนไปทางขวาของเรือหน่อยสิ แล้วเขาก็อ๋อเหรอแล้วเขาก็ลองทำดูนะคะ เอาอวนของเขาทอดลงไปที่ข้างขวาของเรือปรากฏว่าได้ปลา ว้าวได้ปลาเต็มอวนไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็กระซิบกับเปโตรว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เปโตรพอได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเขาก็รีบใส่เสื้อแล้วก็โดดลงจากเรือว่ายน้ำเข้าฝั่งไปหาพระเยซูเลยนะพวกเพื่อนๆก็ลากอวนนะคะที่มีปลาเยอะมากเลยแล้วเขาน่ะนับปลาได้นะจับปลาแล้วก็นับปลาได้ปลาน่ะมีจำนวนประมาณ153ตัวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเมื่อเขาขึ้นไปฝั่งนะคะก็จะเห็น ถ่านนะคะได้ก่อเอาไว้แล้วก็มีปลาย่างอยู่นะคะพระเยซูคริสต์ทรงเตรียมอาหารให้กับพวกเขาแล้วก็มีขนมปังด้วยแล้วพระเยซูคริสต์ก็เลยบอกพวกเขาว่า ทานอาหารสิ แล้วพวกเขาก็รับประทานอาหารกันนะคะ เมื่อเขารับประทานอาหารเสร็จแล้วเด็กๆคะเมื่อเขารับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูคริสต์ก็เลยถามคำถามกับเปโตรว่า ซีโมนเปโตรบุตรยอนเอ๋ย เจ้ารักเราหรือ แล้วเปโตรก็บอกว่า โอ้ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็รู้ ว่าข้าพระองค์ รักพระองค์ และพระเยซูคริสต์ก็ตอบเขาว่า เจ้าจงเลี้ยงแกะของเราเถิด แล้วพระเยซูคริสต์ ก็ถามเปโตรเป็นครั้งที่สองอีกว่า ซีโมนเปโตรบุตรยอนเอ๋ย เจ้ารักเราหรือ เปโตรก็ตอบเป็นครั้งที่สองอีกนะคะว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ก็ทรงรู้ว่าข้าพระองค์น่ะรักพระองค์ และพระเยซูคริสต์ก็บอกเขาอีกครั้งหนึ่งว่า จงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด และพระเยซูคริสต์ก็ถามคำถามกับเปโตรเป็นครั้งที่สามนะคะว่า ซีโมนเปโตรบุตรยอนเอ๋ย เจ้ารักเราหรือ แล้วเปโตรก็ตอบพระเยซูคริสต์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ก็ทรงรู้ ว่าข้าพระองค์น่ะรักพระองค์ แล้วพระเยซูคริสต์ก็บอกว่า งั้นเจ้าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด คำถามของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าเจ้ารักเราหรือ จงเลี้ยงดูแกะของเรา แกะที่พระเยซูคริสต์หมายพูดถึงนั่นน่ะมันไม่ใช่แกะ แบบนี้ที่ร้อง ไม่ใช่นะคะแต่แกะของพระเยซูคริสต์นั้นก็คือคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสาวกของพระเยซูหรือเป็นคริสเตียนทุกคนในโลกนี้นั่นเองนะคะเด็กๆใช่แล้ว พระเยซูบอกกับเปโตรว่า จงเลี้ยงดูแกะของพระองค์ เด็กๆคะ เปโตรรักพระเยซูเขาตัดสินใจที่จะเลี้ยงดูแกะของพระองค์ก็คือคริสเตียนทุกคนนะคะ เปโตรทำยังไงคะที่เปลี่ยนชีวิตของเขากับคำถามนี้ เด็กๆคะเขาเริ่มนะคะใช้ชีวิตในการประกาศข่าวประเสริฐเป็นพยาน สั่งสอนพระคำของพระเจ้า ตักเตือนคริสเตียน วางมือรักษาโรค เขารับใช้พระเจ้า ด้วยความรักนะคะ คำถามของพระเยซูคริสต์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเปโตร เขา ได้นำชีวิตมาที่จะรับใช้พระเจ้าและเขารับใช้พระเจ้าเพราะว่าเขาน่ะรักพระเยซูคริสต์เขาไม่ได้รับใช้เพราะต้องการเงินหรือตำแหน่งหรือสิ่งใดๆแต่เพราะว่าเขารักพระเจ้า เด็กๆคะชีวิตของครูหวาพระเยซูก็เคยพูดกับครูหวาเหมือนกันนะว่า หวา เจ้ารักเราหรือ ครูหวาก็ตอบ ว่ารักพระเจ้า และพระเจ้าบอกว่า จงเลี้ยงดูแกะของเรา นี่ก็เป็นคำถามที่เปลี่ยนชีวิตครูหวาเหมือนกันนะคะครูหวาตัดสินใจนะคะ ที่จะ มาเป็นครู สอนพระคัมภีร์เด็กๆมาอธิษฐานให้เด็กๆครูหวาก็มารับใช้พระเจ้า ด้วยความรักของพระองค์เหมือนกันเด็กๆคะและถ้าพระเจ้าวันนี้พระเจ้าถามเด็กๆว่า เจ้ารักเราหรือ เด็กๆจะตอบพระเยซูคริสต์ว่าอะไรคะ ครูหวาเชื่อว่าเด็กๆจะตอบว่า เด็กๆก็รักพระเจ้าใช่ไหมคะ และถ้าพระเจ้าบอกว่า ถ้ารักเรา จงเลี้ยงดูแกะของเรา เด็กๆสามารถจะทำได้ไหมคะ ครูหวาเชื่อว่าเด็กๆน่ะสามารถที่จะทำได้นะคะทำได้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆคะนั่นก็คือเราทำด้วยความรักนะคะ ให้เราทำที่บ้านนะคะกับใครคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเราคนที่ดูแลเราได้นะคะเราทำได้ยังไงบ้างคะเช่นเราอาจจะอะไรคะเทน้ำดื่มให้คุณพ่อหรือคุณแม่เมื่อท่านกลับจากที่ทำงานเราสามารถที่จะรับใช้คนในบ้านด้วยความรักของพระเจ้า เด็กๆคะมีอีกหลายอย่างเราอาจจะอธิษฐานเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับบ้านของเราหรือว่าเราอาจจะอธิษฐานเผื่อสำหรับประเทศของเราก็ได้ก็ถือว่าเป็นการรับใช้พระเจ้าด้วยความรักเหมือนกัน เด็กๆคะครูหวาหวังว่าเด็กๆสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะคะรับใช้พระเจ้าด้วยความรักเด็กๆสามารถจะรักพี่น้องคริสเตียนทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ด้วยความรักของพระเจ้า หวังว่าเราจะตอบแทนความรักของพระองค์ด้วยการ ทำสิ่งที่ดี พูดสิ่งที่ดีต่อกันนะคะ เด็กๆคะก่อน นั้นให้เรามาอธิษฐานด้วยกันดีไหมคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คำถามสำหรับความรักของพระองค์ พระเจ้าเราอยากจะบอกพระองค์ว่าเรารักพระองค์ และเราจะเลี้ยงดูแกะของพระองค์เราจะทำสิ่งดีๆต่อคนที่เชื่อพระเจ้าเราจะทำสิ่งดีๆต่อครอบครัวของเราต่อพ่อแม่ของเราขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะมีกำลังมีความรักที่มากมายที่จะทำสิ่งดีต่อครอบครัวต่อเพื่อนๆและต่อผู้อื่นนั้นด้วยเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ค่ะ กิจกรรมค่ะ กิจกรรมหลังบทเรียนนะคะครูหวาก็อยากจะมอบคูปองให้กับเด็กๆนะคะเด็กๆคะให้เราที่จะ ไป รับใช้ครอบครัวของเรานะคะอยากให้เด็กๆอัดคลิปนะคะ ในการรับใช้ครอบครัวเช่นเด็กๆเมื่อเวลาจะทานอาหารนะคะให้เรารินน้ำใส่แก้วนำไปให้คุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะคะให้เราอัดคลิปมาส่งครูหวากับสิ่งที่เป็นการกระทำหรือเราอาจจะอธิษฐานอวยพรครอบครัวอวยพรประเทศไทยก็ได้เหมือนกันนะคะใครอัดคลิปมาครูหวาจะให้คนละ5คูปองนะคะกิจกรรมนี้ไม่ยากเลยนะคะขอให้เด็กๆมีความสุขและได้เริ่มต้นทำนะคะครูหวาขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ
มีความเชื่อ
และรอคอย
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ด้วยนะคะ